สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับดรนายแพทย์มโนเลาหวณิช ที่ปรึกษากรรมาธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรและ ผู้อำนวยการสถาบันในสถาบันคานธีมหาวิทยาลัยรังสิต ในประเด็นที่ว่า นรกสวรรค์มีอยู่ในทุกศาสนาหรือไม่ แล้วนรกของศาสนาไหนน่ากลัวสวรรค์ของศาสนาไหนศาสนาไหนน่าอยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อน เทพพระเจ้าผู้กำเนิดศาสนาเนี่ยเขาเป็นคนประชุมกันเพื่อที่จะเกิดนรกสวรรค์หรือมันเกิดได้ยังไงนรกสวรรค์เนี่ย
คืออย่างนี้เรื่องความเชื่อนรกสวรรค์เนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆเกิดขึ้นมาเฉยๆนะ มันค่อยเป็นค่อยไป
ความเชื่อของนรกสวรรค์เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิด
ความเชื่อไม่ได้เพิ่งเกิดค่อยเป็นค่อยไปฮะ
ครับ ครับ
มีวิวัฒนาการขึ้นมาหรือจากการสื่อสารของมนุษย์อ่ะ
ครับ
จากจากทวีปหนึ่งไปสู่อีกทวีปหนึ่ง
ครับ
ปนกับความเชื่อนู่นความเชื่อนี่
ครับ
จนในที่สุดแล้วทำให้เกิดตำนาน
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับนรกสวรรค์ขึ้นมา
ครับ
ในสมัยศาสนาพระเวทเนี่ย เทวดาก็คือเทวดาเป็นอมร
ครับ ครับ
หรือเป็นสุระ
ครับ
คือไม่ตาย นะฮะ
ครับ
อยู่อย่างนั้นเป็นเทวดาก็เป็นงั้นตลอด
ครับ
ส่วนของ มนุษย์ก็เป็นมนุษย์ตายแล้วเสร็จแล้วจะไปไหนคราวนี้ปัญหาคือตายแล้วจะไปไหน
ครับ
ตายเป็นเทพหรือเปล่า
ครับ
ยังไม่แน่ใจ ในศาสนาพระเวทนี้ไม่มีนะว่ามนุษย์ตายแล้วเป็นเป็นเทพ ไม่มี
ตายคือตาย
ตายคือตาย
เรื่อง
นะครับ และจึง
ในศาสนาของพระเวทเนี่ยตายคือไม่มีไม่มีโลกหวังความตาย
ตายคือตาย ยังไม่มียังไม่มีฮะแต่ต่อมาก็เริ่มมีการคิดขึ้นมา
ยังไม่มี ครับ
ในสมัยคัมภีร์อุปนิษัทแล้วเรื่องเรื่องความตายเริ่ม ประจักษ์ขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มีความคิดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ ครับ
เกิดขึ้นสังสาระเกิดขึ้น
เดี๋ยวเวียนว่ายตายเกิดนี้เกิดก่อนพุทธศาสนา
อ๋อเกิดก่อน
เกิดก่อนพุทธศาสนา
ใช่ชัดเจน
ครับ
แล้วก็มีความเชื่อว่าสังสาระแล้วก็มีเริ่มจุดเริ่มต้นของ ของทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ว่าเกิดจากอะไร
ครับ
ตั้งมนุษย์เริ่มตั้งคำถามมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
เริ่มหาจุดกำเนิดและจุดสิ้นสุด ของทุกสิ่งทุกอย่าง
ของชีวิตครับ
ก็ความคิดก็เริ่มมาขึ้นแล้ว
ครับ
พร้อมๆกันนั้นอย่างใน ใน ศาสนากรีกโบราณ
ครับ
พระเจ้าสู่อยู่พระเจ้า
พระเจ้าอยู่ส่วนพระเจ้าอยู่ชั้นเดียว
อ่า เขาโอลิมปัสใช่ไหมมีอพอลโล
ครับผมครับ ครับ
นะมีใครอ่ะ มีมี พระเจ้าที่อยู่ใน ในนรกอ่ะมีอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
นะฮะ ก็มีเพราะงั้นแต่ก็จะเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ถูกไหมครับ ของศาสนาอียิปต์โบราณ ก็มีละเริ่มมีโลกของความตายละ
มี มีโลกหลังความตาย
ใช่ เพราะฉะนั้นจากอียิปต์เนี่ย ก็มี concept นี้ก็เข้ามามีไอซิส
ครับ
เกิดขึ้น นะครับเทพเจ้าของความตาย
ครับ
แล้วนี่พระเจ้า ก็มียมทูตมีใครต่อใครเกิดขึ้นมา
ครับ
ใครจะไปสวรรค์ใครจะไปนรกเริ่มมีละ
เริ่มมีเริ่มมีกฎ เกณฑ์ข้อกำหนด
เริ่มมีกฎเกณฑ์ขึ้นมาหาต้องการหาเหตุผล แล้วการสื่อสารคมนาคมเนี่ยเมื่อประมาณ หกเจ็ด พันปีที่แล้ว ซึ่งไออียิปต์ขณะนั้นนี่เป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองมากทางอารยธรรม
ครับ
ก็เริ่มกระจายเข้าไปเรื่อยๆ ก็มีการทำมัมมี่ขึ้นมาก็คิดว่าตายอยู่ไปแล้วเป็นสุสาน เป็นเป็นเป็นมัมมี่เนี่ยก็คือว่าศพมันไม่ไม่เน่าเปื่อย
ไม่เน่า ครับ
แต่เขาก็เอาเอาสมองออกมา
ครับ
นะครับเอาหัวใจออกมานะลำไส้ใส่กระปุกไว้
ครับ
ดอง ส่วนร่างกายก็ไว้แล้วคิดว่าอีกหน่อยจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่ที่กษัตริย์ตูทังคามนอะไรพวกนี้ขึ้นมา
ครับผม
ก็เชื่อกันอย่างนั้น แล้วก็เชื่อเอาหัวใจของคนที่ตายแล้วมาชั่งกับ ขนนก
ครับ
ถ้าตายแล้วเนี่ย หัวใจนั้นมันเบากว่าขนนก ก็จะไปสวรรค์ จะอยู่พระเจ้า
เดี๋ยว <laughs> การคัดเลือกคนจะไปนรกสวรรค์
ก็อยู่ที่น้ำหัวใจ
หัวใจ
มาชั่งกับขนนก
คือในยุคศาสนาอียิปต์โบราณ
อียิปต์โบราณ
ครับ
นะฮะ เพราะว่าเชื่ออย่างนั้นแล้วก็เชื่อว่ามีเทพเจ้าผู้หญิง
ครับ
งั้นงั้นภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นนั้นก็เริ่มถ่ายทอด
ครับ
จากอียิปต์ก็เข้ามาสู่ของ มีโสโปเตเมียกรีกใช่ไหมฮะเข้ามาสู่
ครับ
เข้ามาสู่อะไรอ่ะ เอเธน
ครับ
นะครับมามาแถวแถวพวกอาอารัน
ครับ
อารยันเนี่ยก็เข้ามา
ครับ
แล้วเข้ามา ปนเป็นกับศาสนาความเชื่อของคนที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำสินธุ
ครับ
ก็กลายเป็นศาสนา พระเวทแล้วก็พราหมณ์ฮินดู
ครับ ครับ
แล้วก็กลายมาเป็นพุทธเป็นอะไรขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นศาสนามันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
นะครับ มันจากจากนรกเนี่ยจาก จะเดิมในพระเวทนี่ไม่มีการกล่าวถึงนรกเลย
คำว่านรกไม่ไม่ปรากฏศัพท์
ไม่มีฮะไม่มี แต่ต่อมาเนี่ยเริ่มมีขึ้นในยุคในยุคคัมภีร์อุปนิษัทก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็มีมีการสอนของ ของพราหมณ์ของกูรูกูรูต่างๆก็สอนแล้วมีการท่องจำมีพวกฤาษีเกิดขึ้น
ครับ
มีนักบวชซึ่งออกแยกตัวออกมีอาสมจะเกิดขึ้นสี่อาสม
ครับ
เพราะฉะนั้นคนก็เริ่มพัฒนาแสวงหาคำตอบมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
แล้วก็กลายมาเป็นคนที่คนที่เข้าไปสู่ไอ้สิ่งเหล่านี้อย่างที่เป็น โลกลี้ลับเนี่ยก็มาเล่า
ครับ
มาเล่าสิ่งประสบการณ์ต่างๆก็กลายเป็นคัมภีร์ขึ้นมา นั่นแหละ
ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงนรกสวรรค์ไหม
อ๋อมีมี
มีเหรอ
มีครับ มีเรื่องในนิริยบาล
ครับ
นิริยะเนี่ยเป็นภาษาบาลี
ครับ
นิริยะเป็นภาษาบาลี
ครับ
ถ้าเป็นสันสกฤตนรกะ
นรกะ
นรกะกลายเป็นนิริยะ
ครับ
มันมีมีอยู่แต่ นิริยบาลในภาษาบาลีที่เราเราเรียกว่ายมบาลเนี่ยนะ
ครับ
ยมบาลเนี่ย ไม่ใช่เทพเจ้าที่น่ากลัว ไม่ใช่มีเขาแล้วพูดจาไม่ดีตวาดใส่คนไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษพูดจาไพเราะ แล้วก็เวลาคนคนที่ตายมาก็ถามเออพ่อคุณ ตอนที่มีชีวิตอยู่ได้เห็นทูตไหม
อ่า
เออคนเข้าใจอ๋อเห็นทูตเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเป็นทูต
ครับ
ถ้าเห็นแล้วทำอะไรบ้างพ่อคุณ
อ่า
เราจะไปเกิดที่ไหนเอาก็ชี้ทางให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆที่ควรจะเป็น
ครับ
ไม่มีเอาหอกแทงอะไรต่างๆไม่มี นั่นเป็น concept ที่มาจาก จากคัมภีร์ในศาสนาของยุโรปอ่ะ ที่มีหอกมีจะมีสามง่ามใช่ไหม
ครับ
แล้วต่อมาก็กลายมาเป็นสิ่งนี้ก็เข้ามาเพราะคิดว่าความตายเนี่ยมันเป็นศัตรูกับชีวิต เพราะงั้นในในความเชื่อของคริสตศาสนาเนี่ยซาตานหรือลูซิเฟอร์
ครับ
ก็คือเทวดาตนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งพระเจ้าสร้างขึ้นมาแต่ว่าทรยศ
ครับ
พระเจ้า แล้วอยากเป็นใหญ่บ้างแล้วพระเจ้าลงโทษไปอยู่ในนรกอ่ะ
ครับ
คอยปกครองสัตว์นรกอยู่
ครับ
อันนั้นก็เป็นความเชื่อ เพราะงั้นความตายกับกับลูซิเฟอร์มาด้วยกัน
ครับ
มีมีปีกเหมือนกัน
ครับ
แต่เป็นปีกสีดำ
ครับ
แล้วมันจะอยู่กับความมืด
ครับ
แล้วก็มี ความทุกข์ทรมานในนรก เป็นใหญ่เรื่องเฮล
รูปแบบของนรกเหมือนกันทุกศาสนาไหมครับ
ส่วน มันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างที่เราเข้าใจของในคริสตศาสนาก็พัฒนาไปอีกก็กลายเป็นดันเต้
ครับ
เขียนนรกไว้มีแปดชั้น
อ่า
ลึกลงไปยิ่งลึกไปยิ่งการทรมานยิ่งมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
แต่ของ ในคัมภีร์ที่ชัดเจนเนี่ยก็คือไตรภูมิ
ครับ
ที่เรามาเรียกว่าไตรภูมิพระร่วงอ่ะที่จริงคือไตรภูมิเฉย
ครับ ครับ
เป็นวรรณกรรมสมัยพญาลิไทยอ่ะ
ครับ
นะครับ ซึ่งเขียนไว้ในขณะที่เป็นอุปราชอยู่
ครับ
มาบวช แล้วก็มีมีฤกษ์งามยามดีมีการเล่าถึง การบวชของท่านแล้วก็มาเขียนเมื่อมีมี reference ด้วย ว่าใครมาเป็นคนที่ปรึกษาบ้างแล้วก็เขียนเพื่อ
ครับ
เพื่อมาเทศนาให้คุณแม่ฟัง
ครับ
นั่นแหละไตรภูมิกถา
ครับ
แล้วก็เล่าเรื่องต่างๆขึ้นมาว่านรกมีกี่ขุมมีแปดขุมรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มี มีก็เป็นนรกนรกก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือลูกเต๋า
ครับ พื้นที่ของนรก
อ่าเป็นลูกเต๋าไม่มีประตูเข้า ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างแต่เป็นสี่เหลี่ยม
ในใน คือ มีการกำหนดรูปแบบของพื้นที่นรก
อ่า แล้วก็ลึกก็แต่ละขุมแต่ละขุมก็เป็นลูกสี่เหลี่ยมหมด
ซ้อนกันไปลึกลงไป
แล้วก็ แล้วก็มีมี นรกใหญ่ใช่ไหมฮะแล้วก็มีขุมต่างๆมี
ครับ ย่อย
มีบริวารนรกไปเรื่อยๆแยกออกไป
ครับ
นรกก็มีนรกบริวาร นรกไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เฉยนะ
ครับหมุน
ทุกอย่างไดนามิกหมด
อ๋อ
พอกรรมนี้เกิดขึ้นกรรมนั้นส่งผลหมดแล้วกรรมอื่นเกิดขึ้นอีกอันหนึ่ง
ก็ไปอีกอันหนึ่ง
ทุกสมัยก่อนเนี่ย ก็มีนรกที่โกงตาชั่ง
อ่า
ใช่ไหม
การ
แต่สมัยแต่ว่าโกงตาชั่งช่างของอะไรต่างๆโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมีอะไรอะแชร์ลูกโซ่
อ่า
อ่ะก็นรกอีกแบบ ใช่ป่ะ
ครับ
คาสิโน
ครับ
นรกอีกแบบ เพราะงั้นมันก็มีมีการเปลี่ยนแปลงของกรรมเพราะกรรมมันไม่มัน
มันพัฒนา
เกิดขึ้นแล้วก็หยุด
ครับ
แล้วก็หมดไป นรกการลงโทษของสัตว์นรกก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน
ครับ ในอิสลามนรกน่ากลัวไหม
ก็ตกนรกคือตกตลอด ไม่มีไม่มี
ไม่มีการไม่มีการขุดขึ้นมาเกิด
ไม่มีจะมี judgment day ไง
ครับวันพระเจ้าเปิด
ของศาสนาอ่าศาสนายูดายศาสนาคริสต์อิสลามเหมือนกันหมดพวกนี้จะฝัง ฝังเพื่ออะไรเพื่อคอยวัน judgment day
วัน Judgment Day คือวัน
ที่พระเจ้าจะมาตัดสิน
ครับ
นะฮะ จะกลับมาสู่โลกอีกครั้งหนึ่งมาตัดสินว่าใครจะไปจะอยู่สวรรค์ก็อยู่ตลอดไปเลย
ครับ
ถ้าถ้า ตกนรกก็ตกตลอดไปเลย
ครับ
มีชาติเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยไปเรื่อยๆไม่รู้วันนั้น Judgment Day จะมาเมื่อไหร่
พอผ่านมาเป็นพันปียังไม่มี
ยังไม่มี
ประโยชน์ของคำคำเรื่องประโยชน์ของนรกกับสวรรค์เนี่ยเป็นสิ่งดีไหมครับดร
ก็ทำให้คนกลัวบาปนะ
ครับ
กลัวไม่กล้าทำความชั่ว
ครับ
แล้วก็ มี แต่ในพุทธศาสนาเนี่ยที่น่าสนใจคือพญามาร
พญามาร
วัดสวัสดิมารที่คอย
ครับ
ทำให้คนทำความชั่วเนี่ย
ครับ
ไม่อยู่ในนรก อยู่ในสวรรค์ชั้นที่หก สูงที่สุดเลย
ครับ อ้าวทำไมฮะ
เพราะฉะนั้นในในสวรรค์ของมนุษย์เนี่ยยิ่งสูงขึ้นไปเทวดาแบ่งออกเป็นสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
เนี่ย ดาปริมิมิตรสวัสดีเนี่ยใช่ไหมฮะ แล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยนิมมานรดีปรินิมิตรสวัสดีเนี่ยเป็นชั้นที่ มารอยู่นะว่าสวัสดีมารอยู่
ครับ
เป็นโลกของมาร
โลกของมาร
เป็นมิจฉาทิฏฐิแต่เป็นเทพ
ครับ
ชั้นสูงชั้นที่หก
ครับ ก็คือ
เพราะงั้นไม่ไม่ใช่ว่ามารจะอยู่ในนรกแบบของ ที่เชื่อในคริสต์
ครับ
หรือของอิสลาม หรือเจไดหรือจูไดหรือจูได
ว่า ความเชื่อของการไปนรกกับลงขึ้นสวรรค์นี่คนละเรื่องกัน
ใช่แล้วมนุษย์จะจะอย่างนี้เสมอ ว่าตกนรกต้องลงไปข้างล่าง
อ่า
ถ้าไปสวรรค์ต้องขึ้นข้างบน
ครับ
เสมอในทุกๆศาสนา
ทุกศาสนาตกนรกคืออยู่ใต้ดิน
อืมใช่แล้วมันต้องมีพระราชาคือยังคือต้องศาสนาต่างๆที่เกิดในยุคโบราณเนี่ย
ครับ
เป็นศาสนาที่เกิดในยุคสมบูรณาญาสิทธิราชทั้งสิ้น
ครับ
แล้วพระเจ้าก็ต้องเป็น King of Heaven
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนบอกว่าเออเราเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ไม่มี แล้วคนที่ปกครองโลกก็เป็นต้องปกครองเป็นเป็นราชาธิปไตยเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชเหมือนกัน ใช้อำนาจปกครองเหมือนกัน
คือในในนรกเนี่ยมีตำแหน่งหมด
ตำแหน่งหมด
ตำแหน่งในนรกมีหมด
มีหมดก็เหมือนมีคู่ควบคุมนักโทษ
มีผู้มีผู้คุมนักโทษ
ใช่
ศาสนาไหนไม่เชื่อว่ามีนรก
อ่าเต๋า ไม่เชื่อนี่นะ
เดี๋ยวนะถ้าใครนับถือเต๋า ไม่ไม่ลงนรกเพราะไม่มีนรก
ไม่มีนรกศาสนาเต๋าไม่ได้คิดว่า ใครต้องไปนรกเพราะเขาไม่เชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ย
ครับ
จะไม่ต้องทำความดีทำความชั่วอะไรทุกคนมีทั้งดีทั้งชั่ว
ครับ ครับ
ต้องมี balance หยินหยาง
ครับ
แต่การแสวงหาการเป็นอมตะ คือเขาต้องการอยู่แบบเป็น immortality ไม่รู้จักตาย
ครับ
เป็นอมตะนั่นคือเป้าหมายของเต๋า
ครับ
ทั้งกายมนุษย์เลย
ครับ
แล้วอยู่ไปเป็นอมตะ นั่นแหละคือเป้าหมายของเขา ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปสวรรค์นะ
ครับ
เต๋าไม่คิดจะไปสวรรค์
ไม่มี เต่าไม่มีนรกสวรรค์
ไม่มี ของของจื้อก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
แล้วครับทำไมคนอยากไปสวรรค์
สวรรค์ของของแคทอลิกของคริสเตียนของพุทธไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนกันอีกครับ
รูปแบบในของ โครงสร้างหรือการบริหารจัดการความสะดวกสบายของสวรรค์ของแต่ละสถานไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนกันอีกฮะของพุทธเนี่ย สวรรค์เมื่อดิสนีย์แลนด์ บวกลาสเวกัส
สวรรค์ในพุทธศาสนาเนี่ยคือดิสนีย์แลนด์
เหมือนกับดิสนีย์แลนด์กับลาสเวกัส
อเมริกาครับ
รวมกันมีเกมให้เล่น มีคาสิโน
สิ่งบันเทิงเริงใจมีอาหารให้เสพ
มีแล้วยังมีสุราไมไรให้ดื่มอีก
คือนี่สวรรค์ของพุทธศาสนา
ใช่
น่าถ้าเป็นสวรรค์ของ คริสตศาสนา
ของเขาก็จะไปอยู่พระเจ้าก็มีแต่การชื่นชมพระเจ้าอย่างเดียว
ครับ
มีแต่ glorify พระเจ้าโอ้พระเจ้าดีพระเจ้าประเสริฐ
ครับ
เรารักพระเจ้า
นี่คือสวรรค์
ของคริสเตียน
ตกลงจะทำดีเพื่อ
เพื่ออะไร
เพื่ออะไร <laughs> แกนี้คือมีคนพยายามหาคำตอบไหมว่านรกอยู่สวรรค์อยู่ที่ไหน
ก็มีครับมี
เดี๋ยวมีการพยายามศึกษาด้วยเหรอ
มีเขาเรียกว่า near death experience ไง
ครับ
ตายแล้วฟื้นอ่ะ
อ่า
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก
ตายแล้วฟื้น
อืมเขาเรียก near death experience
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องอีกนี้ทีหนึ่งปรากฏการณ์ทั่วโลก แค่นี้ครับนรกสวรรค์ของศาสนาใดน่าอยู่ที่สุดสวัสดีครับ